สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าด หลังจากที่บอสบิ๊กชนะคดีครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดคนสนิทบอสบิ๊กเนี่ยออกมาเปิดใจแล้วก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ ก็คือพี่หนุ่มนั่นเองครับพี่น้องนะ คนที่อยู่กับบอสบิ๊กมาตลอด แล้วก็รู้เรื่องทุกอย่างที่มาที่ไปเป็นอย่างดีนะครับ ลาวก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ บอกว่าสำหรับผมไม่ต้องรอคำตอบ และก็ไม่ต้องอยากรู้คำตอบจะเป็นแบบไหน เพราะผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ายังไงก็ 99.99% บอกแล้ว ป๊าด ก็คือว่ารู้คำตอบตั้งแต่แรกแล้วว่าสิชนะ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วลาวก็โพสต์อีกนะครับ บอกว่า ก็บอกแล้วอย่าฝืนชะตา เพราะอะไรก็ตามคุณก็ชอบพูดอยู่แล้วว่าใครทำอะไรรู้อยู่แก่ใจ ถูกต้องแล้วก็ตามนั้นแหละ ชนะจบ ป๊าด นะ พี่หนุ่มเพิ่นก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ ความจริงก็คือความจริงรู้อยู่แก่ใจนะครับ ลาวก็โพสต์ขยี้มาแบบซี้ครับพี่น้องนะครับ FC เนี่ยถืกใจหลายนะครับ บางคนก็บอกว่าทองแท้ย่อมไม่แพ้ไฟค่ะ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าแพ้ไม่เป็นไม่ยอมรับ ป้าข้างบ้านคงสะใจนะพี่หนุ่มนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งก็บอกว่าฟ้ามีตา ชนะเจ้าของโฉนดก็บ้าแล้ว ป๊าด ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า บทผู้ถูกกระทำเริ่มทำงานนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ฟ้ามีตาอีหลีพี่หนุ่มนะครับ บางท่านก็บอกว่าฟ้ามีตา อีกคนหนึ่งก็บอกฟ้า ป๊าด เท่าที่อ่านเบิ่งเนี่ย มีแต่บอกว่าฟ้ามีตาครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กก่อนหน้านี้ลาวก็โพสต์นะครับว่าฟ้ามีตา ประมาณนี้ครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าผลออกแล้วบ่จ้า ป๊าด ออกมาแล้วครับพี่น้อง ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าฟ้าเปิดแล้ว รอมื้อนี้มาโดนแล้วนะครับ บางท่านก็บอกว่าสุดๆ เย่เย่ ชัยโย ชัยโย ป๊าด ส่วน FC ท่านนี้บอกว่าฉลองค่ะพี่หนุ่มนะครับ เท่าที่อ่านเบิ่งเนี่ย FC แห่ยินดีกันทั่วประเทศครับพี่น้องนะครับ หลังจากบอสบิ๊กเนี่ยชนะคดีนะครับ แต่ว่าบอสบิ๊กกับทนายนี่ยังไม่ออกมาโพสต์ครับ แต่ว่าคนสนิทเนี่ยออกมาโพสต์ก่อนแล้วครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเลยข่าวสารด่วนๆ มาฝากพี่ฝากน้องเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้ แล้วถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ